และนักเตะที่เราจะมารีวิวในรอบนี้ครับผมไม่ได้รีวิวแค่คนเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งโรนัลโดเรา สัญญากันแล้วว่าวันนี้วันเสาร์นะครับจะมารีวิวครับ แต่วันนี้นะครับพิเศษนะครับก็คือจะมีเมสซี่เข้ามารีวิวด้วยนะครับ ว่าไปแล้วเราไปชมกันเลยนี่ครับผม สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับ มาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับ ในเกม 1 คลิปต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับ รับไปเลยครับ 2 คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ในส่วนของคริสเตียโนโรนัลโดครับ มาจาก OVR 107 ครับ เป็นนักเตะ คนที่ 12 ครับ ที่เขาได้รับการโหวตนะครับ เป็นนักเตะที่ UTOTY นะครับ คนที่ 12 นะครับ มายังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นว่าแฟนๆโหวตมานะครับ ก็ได้ติดคนที่ 12 นะครับ มาดูรายละเอียดกันหน่อยแล้วกันครับคริสเตียโนโรนัลโดครับก็คงจะต้องบอกว่าในเรื่องของ speed นะครับทำออกมาได้ดีอยู่นะครับอย่างนี้คือ speed ของเขานะครับคือ 161 ครับ speed ต้น speed ปลายค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 61 ครับ <coughs> ในส่วนของค่าพลังการยิงครับประมาณ 160 นะ ถ้าแยกนะครับก็จะเป็น ความคมนะครับอยู่ที่ 167 นะครับ ในเรื่องของการพลังการยิงนะประมาณ 180 ประมาณนี้ครับ183 ประมาณนี้ครับผม ในเรื่องของความแข็งแรงครับ 138 ครับไปกับบอลได้โอเคนะครับ ของเราอัพไปในเรื่องของการโต้กลับนะครับ มันก็จะเป็นตรงนี้ครับโต้กลับคือเน้น speed แหละนะครับ เน้นนัก speed นะครับ ในเรื่องของคุณสมบัติโรนัลโดนะครับก็มีฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยนะครับ แล้วก็ท่า skill ของเขาคือรูเล็ตครับ ซึ่งเรานิยมใช้อยู่แล้วนะครับนะในเรื่องของ work rate เป็นสูงต่ำนะครับ เท้า 45 นะครับ อายุ 40 นะครับมา 187เซนติเมตรนะครับ ก็ในส่วนของโรนัลโดดีอยู่แล้วนะครับ 1,500 แต้มนะครับที่เราใช้แลกนั่นเองครับ ในส่วนของเมสซี่กันบ้างครับ เมสซี่นี่คือแบบมาแบบงงๆแบบเหนือความคาดหมายสุดๆนะครับ เปิดได้จากแพ็ค ชมเชยนั่นแหละนะครับ ที่ 104 ถึง 107 นั่นแหละครับ การันตีตรงนั้นนะครับ ส่วนของเมสซี่นะครับ มาที่ เป็นนักเตะ รางวัลชมเชยนะครับ OVR อยู่ที่ 107 นะครับ ถ้าจะแลกจริงๆก็ใช้อยู่ที่ 1,300 แต้มครับ แต่ว่าเราได้มาแบบฟรีๆนั่นเองครับ ก็ในส่วนของเมสซี่นะครับก็อัพไปทางโรมาเดเตอร์นะครับนะในส่วนของปีกเราก็เน้น speed อยู่แล้วนะครับในส่วนของเมสซี่ มาดูในเรื่องของ stat กันบ้างครับ speed ครับอยู่ที่166นะครับนะฝีเท้า speed ต้น speed ปลายนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่166ครับในเรื่องของการจบสกอร์ที่อยู่แล้วนะครับเมสซี่เท้า55นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ความคมนะครับอยู่ที่165นะครับยิงไกล146ครับพลังการยิงอยู่ที่134นั่นเองครับก็ในเรื่องของการไปกับบอลคือดีมากนะคือแบบเลี้ยงบอลติดเท้านะครับก็วันนี้ จะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเมสซี่เลี้ยงบอลติดเท้าจริงหรือเปล่านะครับก็ในเรื่องของ คุณสมบัติพิเศษนะครับก็มียิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซค่อยครับการยิงอยู่ที่3อันเลยนะครับแล้วก็มี playmaker ด้วยนะครับก็บอกเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำครับเท้า55นะครับวันนี้เราจะมารีวิวโหมด manager อยู่แล้วครับนะพูดถึงช่องPOPPEDมันก็ต้องเป็นสาย manager อยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยนะครับดังนั้นการรีวิวของเราก็จะเป็นเน้น AI เป็นหลักนะครับ มาที่ manager ครับตอนนี้อันดับที่272ครับเราไปดู2เกม ว่าเมสซี่กับโรนัลโดนะครับจะทำให้เราติด top 250 ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมว่าไปแล้วไปชมกันเลย ตอนนี้ครับแต้มเราอยู่ที่ 700,000 นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็ 700,000 เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ขึ้นแชมเปี้ยนครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ424ครับ ในส่วนของเฟนเดจาคัวครับ433 Holding ครับผม เริ่มเกมครับ เฟนเดจาคัวนะครับมาด้วยเสื้อสีน้ำเงินครับกางเกงสีดำนี่ครับ โอจิวฟันไดครับในเสื้อสีแดงของอีกฝั่งหนึ่ง เล่นสั้นกันกับอาบโตกับมาทิอุส ลูกนี้จ่ายมาสวยด้วยครับและลูกนี้จะพลิกบอลได้ด้วยโอ้โหลูกนี้โยนครับ ยิงขึ้นนำไปก่อนครับ1-0ในนาทีที่7เท่านั้นเองครับ จังหวะนี้จ่ายมาให้โยนครับแล้วก็พลิกบอลมายิงได้เลยนะครับลูกนี้ ไม่มีคนประกบนะครับ ฟานไดก็ดูแบบ จะเข้าบอลหรือไม่เข้าบอลดีครับมันอยู่ไกลด้วยนะ มาครับ เริ่มต้นเร็วเหลือเกินฮะ ไมคอนครับ จ่ายบอลมาที่เบคแฮม ไหลมาตรงกลางที่มาทิวทับชิปมาอย่างนี้แล้วเรียบร้อยไหมโอ้โหและโรนัลโดครับ เดบิวต์ลูกแรกของเขาครับผมสู้ โอ้โห ลูกนี้คิดว่าจะออกไปแล้วนะ คือมันติดผู้รักษาประตูแหละนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ลูกนี้ครับชิปมาเหนือครับแต่ว่า นี่ฮะ โอ้โหโดนจนได้ครับ เสมอกันที่1-1ครับในนาทีที่15เท่านั้นเองครับ เอาละ ครับจ่ายบอลพลาดครับ มาเทอุส จ่ายมาที่โรนัลโดครับเมสซี่อยู่ไหน นี่ไงเมสซี่อยู่ตรงนี้เมสซี่อยู่ตรงนี้เกือบถึงครับ ลูกที่โรนัลโดยิงน่าจะเป็นเมสซี่ชิปไปนะครับคิดว่านะ เอโต้ครับ ไหลมาที่เบคแคมไหลขึ้นมาให้ซามูเอลเอโต้ออกแล้วอยู่ในพื้นที่ดีด้วยนะครับลูกนี้โอ้โห และเขาเลือกที่ยิงมุมแคบนะครับผม ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูอย่าง ฟานเดอร์ซาครับ ลูกนี้เปิดมาโอ้โหแล้วทำไมมันเตี้ยกันอย่างนี้ ใครไปประกบแล้วนั่นน่ะเมื่อกี้นี้นะ ลูกนี้เปิดมาครับและเป็นบอลของจาคัวหรือเปล่าแหม บางบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเบคแคม และลูกนี้ตัดบอลได้ครับเอาละมีซ้ายมีขวาครับ เลือกที่จะจ่ายให้พี่เมสซี่ครับเมสซี่ว่าอย่างไรเมสซี่ว่าอย่างไรเมสซี่ว่าอย่างไรเมสซี่โอ้โหจะยิงติดฮะ มีโอกาสนะแต่ว่าเขาเลือกที่ยิงมุมแคบครับผม มีโอกาสได้ยิงนะ ลูกนี้หม่งไม่ดีครับเบคแคม เอาละครับมันดินี่เอโต้ ไมคอนว่าอย่างไรกับเอโต้ทำไมปล่อยให้เอโต้กลากผ่านไปอย่างนั้นล่ะเฮ้ยโอ้โหเกือบไปครับฟานได และลูกนี้ว่าอย่างไงว่าถึงไหมไม่ถึงริวันโดครับ สูสีกันมากๆเลยนะฮะสอง คือ อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ตัวท็อปนะ อ่ะให้ดูคะแนนนะครับ โรนัลโดครับ 6.9 นะครับเมสซี่ 6.1 ครับมาซิว 6.5 นะครับ ให้ดูเฉพาะคนที่สอบผ่านนะครับที่เหลือสอบตรงมาเลยลูกนี้ชิปมาอีกแล้วไม่ถึงครับ มาเทอุสมาแล้วครับมาเทอุสกระชากมาและไหลมาอย่างนี้ไม่ได้ครับผม สมบัติตัดบอลได้ครับโรดี้ ตูราม ที่โรดี้ครับ เบคแคมมาเทอุส มีแล้ววาง2ทีและยิงเองเลยครับผม เพื่อนสาบเลี้ยงทำทางไปครับวิ่งทำทางไปซ้ายขวานะครับ เลือกที่จะยิงเองทั้งนั้น ไปฮะโรดี้แหม่ลูกนี้จ่ายแรงไปหน่อยเอาแล้วเป็นจังหวะโต้กลับแล้วครับของเอโต้โอเอโต้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยระวังเอโต้ดีๆโอ้โหบอกแล้ว ระวังเอโต้ดีๆครับ โดนจนได้ครับ เป็นจังหวะโต้กลับจริงๆฮะจังหวะนี้ครับ ตูรามก็วิ่งตามไม่ทันน่ะ <coughs> นะครับตามมาที่1-2ครับ มีเวลาอีกที่25นาที เอาละเบคแคมลูกนี้ได้บอลมาและด้วยแคม และโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ แม่จังหวะการยิงจังหวะเมื่อกี้นี้ครับไม่ตรงกรอบ ตรงกรอบยังพอได้ลุ้นคอร์เนอร์หน่อย โรดี้มาที่เบคแคมเบคแคมยังได้อยู่ครับลูกนี้ตัดมาเข้าช่องนี้และเมสซี่ โรนัลโดครับผม เดบิวต์เกมแรกก็2ลูกเลยนะครับผม ของแท้ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเมสซี่ไม่ต้องพูดอะไรมากนะแอสซิสต์ไป2นะครับเมสซี่ ลูกนี้ไหลมาง่ายๆครับไม่ต้องจับอะไรเลยครับยิงได้เลย คมมากนะครับคริสเตียโนโรนัลโด กับอีกฝั่งหนึ่ง4-2-4ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โหมเอาโหมเอาครับอีกฝั่งหนึ่งอะ4-2-4อะ กองกลางเขาน้อยมากเลยนะแต่ว่าเขามีโอกาสที่จะยิงนำเราได้สองรอบเลยนะฮะ แล้วลูกนี้ว่าอย่างไรครับไม่ถึงฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกัปตันให้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วนะครับ87แล้วครับอ้าวแล้วไม่มีใครเข้าบอลด้วย ตอเรสมาเทอุส เฮ้ยอย่าให้เวียร่าอย่าให้โยนครับยิงอย่าให้เขาได้ยิงอย่างนั้น นาทีที่90เคลียร์ดีๆเคลียร์ดีๆตัวรามโอเค ไม่แพ้นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าสูสีมากนะ เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันครับ ต้องบอกเลยว่าฟอร์มทั้งสองคนเนี่ยร้อนแรงนะยิง6นะครับเขากรอบ3นะครับ ก็อันดับยังไม่ขยับนะครับ ให้ดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับได้ Man of the Match ของเกมนี้ไปครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะ ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับได้ Man of the Match เกมนี้ไปครับคะแนนอยู่ที่ 8.6 นะครับ ก็ยิง2ตามที่บอกนะครับอ๋อเป็นโอเนซี่นะครับไม่ใช่เมสซี่2ลูกนะเมสซี่1ลูกแล้วก็มาเทอุส1ลูกนะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีครับคริสเตียโนโรนัลโดครับเดี๋ยวมาดูเกมต่อไปแล้วกันครับ โอเคครับเกมต่อมานะครับก็ มีความใกล้เคียงกันอยู่นะไหมเราอาจจะดู ดู OVR เยอะกว่า 2 นะครับ แดนกลางกับแดนหลังนะฮะแต่แดนหน้านี่111เท่ากันครับ ฝั่งนึงครับมาด้วย4-2-4ครับโอ้โหเพิ่งเจอ4-2-4มาเมื่อกี้นี่ครับ คือจับเลยนะเพราะว่าเขานำเราไป2รอบเลยนะครับ มาดูเกมต่อไปครับ วันนี้ออกไปเยือนนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ไปครับเฟนเดอร์จาคุครับมาด้วยเสื้อสีน้ำเงินนะครับคริสเตียโนโรนัลโดไหนใครบอกว่าไปมุมธงไม่มี เมสซี่ครับแม่ลูกนี้จ่ายไม่ดีฮะ ติดกองหลังอีกฝั่งหนึ่งไปครับ โรนัลโด โดอ้วนนะเมื่อกี้แกเรตเบลครับแกเรตเบลลูกนี้หลอกฟานไดอ่ะเฮ้ยฟานไดหลุดแล้วโอ้โหฟานไดมายังไงเหรอเนี่ย ยืนค้ำสูงเกินฟานได ลูกนี้เปิดไปหาใครก็ไม่รู้นะครับ เวอร์จิลฟานได มาที่ครับ ชิโนล่าจะเปิดแล้วและเปิดแล้วติดครับจังหวะนี้เป็นลูก corner ฮะ ตรงนี้เข้าซองฟานเดอร์ซาร์ เปิดมาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับแย่งหม่งได้แต่บอลเป็นของโรนัลโด ลูกนี้ชิปมาให้ที่ริวัลโดครับออกมาทางซ้ายครับซามโบต้าแม่จังหวะนี้ ริวัลโดครับได้อยู่มาที่เบคแคมจ่ายไหมจ่ายสวยมากครับลูกนี้โรนัลโดยิงซ้ายด้วยโอ้โห ยิงโคตรแรง ยิงขาซ้ายนะแต่ว่ายิงแรงมากครับ ทะลุ ซองของผู้รักษาประตูอย่างใครสักคนไม่รู้แต่ยิงแรงจัดๆเลยนะให้ดูอีกรอบหนึ่ง จังหวะนี้เบคแคมจ่ายสวยครับ จ่ายมาปุ๊บนะครับพลิกมาหนึ่งจังหวะครับแล้วก็ยิงด้วยขาซ้ายครับ ลูกนี้ปัดได้นะ โอ้กูตัวนะครับกูตัว ปัดได้แต่มันปัดไม่สุด ไปครับขึ้นนำที่1-0นะครับ รุดกุลิตครับเสียบอลให้เบคแคม เมสซี่ไหลออกมาตรงกลางที่โรดี้ครับเบคแคมโรดี้ เมสซี่ออกมาที่เบคแคมครับ มาที่ไมคอนออกมาที่ โรดี้ครับเบคแคมโทษทีเมสซี่โอ้โห อุตส่าห์แบบหลุดตัวประกบได้อย่างดีนะครับ แต่ยิงไม่ดีครับเมสซี่จังหวะนี้ กุลิตครับออกบอลมาที่โรนัลโด แล้วก็หมดเวลาในครึ่งแรกครับเดี๋ยวไปดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันครับ โอ้โห เซีย7 7.1นะครับ เพื่อนๆออกไปแค่ 6.8 ครับตามกันมาอยู่ ไปแค่โรนัลโดอ่ะแอสซิสต์จังหวะนั้นครับ ทำออกมาได้ดีครับลูกนี้แก้เพจได้ดีครับ วันนี้แก้เพจได้ดีครับเอาแล้วหลุดไหมลูกนี้หลุดไหมหลุดแล้วมาเทวุฒหมุนวนหนึ่งทีโอ้ยผ่านฮะ รุดโกลิตครับ มาที่ครับ ออกมาทางซ้ายนะชิโนล่าจะยิงไกลเฮ้ยโอ้ยอย่าเมอดิ โอ้ฟานเดอร์ซาเกือบเมอไปครับ ตรงนี้เปิดออกมาอย่างนี้และเคลียร์ยังไงให้ก่อนโอ้โหเข้าซอง เข้าตะข่ายครับเมื่อกี้มาเทอุส ลูกนี้มงมาไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ ตรงนี้เปิดมาจุดพลุมาตรงกลางโรนัลโดมงได้อยู่แล้วครับคือความแข็งแรงของโรนัลโดค่อนข้างดีครับและใครที่ตามไปแค่มาคนนั้นจะทันไหมทันไหมโอ้ทันด้วยนะตามมา2คนครับเป็นลูกฟาวครับผม ลูกนี้ไมคอนเปิดมาตรงเกินเขาสองกูตัวครับ ลูกนี้กูตัวก็จุดพลุมามีใครไหมละมีอยู่แต่มันก็เป็นบอลของ เฟนเดอร์จาคัวและเมสซี่จังหวะนี้ยิงเถอะ มาจนได้ฮะเมสซี่ครับผมบอกแล้ววันนี้เราไม่ได้รีวิวแค่คนเดียว เรารีวิวเมสซี่ด้วยนะครับแหมซึ่ง บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลงตัวสุดครับโรนัลโด บวกกับเมสซี่นะครับ รวมกันเป็นของดีเลยนะครับของดีคือของดีนั่นแหละนะครับมั่วจริงๆกู <laughs> ครับขึ้นนำไปที่2-0นะครับไม่ต้องปรับอะไรให้มากมายครับแท็กติกเราปล่อยยาวๆวันละ10เกมพออะไรประมาณนี้นะครับ ครับชิโนล่า เปิดบอลมาเวอร์จิลฟันไดหมง และลูกนี้กุลิตลูกนี้ติดบล็อกครับ รอดตัวไปหนึ่งและไม่รอดครับโยนครับลูกนี้ครับ ไปล้วงบอล ไปเก็บบอลออกมาได้ครับแล้วก็ยิงเองครับผม ขึ้นชื่อแล้วครับโยนครับ เทพแห่งสายเมเจอร์อยู่แล้วคนนี้ยิงใส่ก้อยซะด้วยนะครับ เหลือเวลา10 นาที ดูซิว่าจะยันอยู่หรือเปล่านะครับผม ยันอยู่ก็ได้แต้มยันไม่อยู่ก็ซวยไป เล่นใหม่ top 250มัน หนัก เหลือเกิน หนักไหมลูกนี้มาเทวุฒทำอะไรวะ เหลือ5นาทีครับดูซิว่าการต่อบอลของเขาจะถึงแดนหน้าของเราไหม90 นาทีนี้ถึงด้วยนะโรนัลโดนั้นนั่น เฮ้ย โอ้โหเอาอ่ะ มาจนได้ครับโอ้โห ชัยชนะในมือนะครับ หายไปเลยครับ เมื่อโดนโยนครับยิงจังหวะนี้นะครับแหม โรนัลโดยิงไป1นะครับครับยิงไป2ครับ MVP ต้องไปทางฝั่งนู้นแล้วล่ะนะครับ เหลือเวลา1 นาทีกว่าๆเท่านั้นเอง โอ้โหมาที่อุสนะครับไปเสียจังหวะนั้นนะครับ เรียบร้อยเลย จากจะ MVP นะครับ2คนนี้ กลายเป็นอีกฝั่งนึงอะ MVP เลยครับโยนครับ ฝั่งนู้น MVP ยิง3เข้า2ฝั่งนู้นยิง5เข้า4นะครับ เห็นไหมเป็นที่ครับจริงๆด้วยนะครับ 8.8 โรนัลโดครับ 7.8 นะครับเดี๋ยวให้ดูแต่ว่าเป็น MVP ของฝั่งนี้นะ เนี่ยครับ MVP ฝั่งนี้ 7.8 นะครับ โอ้ครึ่งหลังเขาแก้เกมมาดีจริงๆนะครับทุกคน ไปที่ 8.8 เลยครับเดอะแบกของแท้ว่ะ ประมาณนี้ครับบอกเลยว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับ ในเมเจอร์ไม่โหดถือว่าเป็นตัวที่โหดอยู่นะ2แมตช์ยิงไปที่3ลูกนะครับ2เกม3ลูกนะครับผม เมสซี่ก็1แอสซิสต์1ประตู1แอสซิสต์1การยิงนะครับประมาณนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ